สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ
C
Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะ
D E A B C
โอ๊ย
D
นี่ก็จะมาท่องอะไร
E
A B C D E
พี่แม่ครับนี่ผมไม่ได้ท่องภาษาอังกฤษอะไรเลยนะเพียงแค่ว่าผมท่องเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบอะครับ
อ่า
แต่ผมงงอะ
อ่าไม่รู้ใช่ไหมงงใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
เดี๋ยวพาไปหาหมอรามาโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
ป่ะโลด
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอพัชนีค่ะคือว่าหนูอยากรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบอะค่ะไม่ว่าจะ A B C D E อะไรเนี่ยค่ะตกลงว่าอาการมันเป็นยังไงติดต่อกันได้ไหมถ้าเป็นจะรักษาหายหรือเปล่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
พี่พี่แม่ครับ
ฮะ
นี่พี่แม่อยากรู้หรือว่าผมอยากรู้กันแน่ครับเนี่ย
เออเออลืมไปเขาอยากรู้ค่ะคุณหมอ
จากไวรัสตับอักเสบทั้งห้าตัวนี้นะคะวันนี้เราจะมาคุยกัน สามตัวค่ะคือไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
A B C
ค่ะ
เนื่องจากเป็นไวรัสตับอักเสบที่เจอเยอะมากในบ้านเรา
อ๋อผมเคยได้ยินครับคุณหมอว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผม
อือฮึ
อืม
สอบเตรียมทหารเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วก็มีเพื่อนผมที่สอบติดเข้าไปแล้วแต่ว่าพอไปตรวจโรคแล้วเจอไวรัสตับอักเสบเขาไม่เอาเลยนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะมักจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เออ
ในบรรดาไวรัสตับอักเสบทั้งสามตัวนี้นะคะไวรัสตับอักเสบ A B
ค่ะ
นะคะสามารถทำให้เกิดโรคตับอักเสบแบบเฉียบพลันได้
อ๋อ
นะคะส่วนใหญ่อาการของโรคมักจะหาย
ค่ะ
จะมีบางคนเท่านั้นที่จะเป็นตับวายค่ะ
อืม
ส่วนไวรัส B กับ C เนี่ย
ค่ะ
สามารถทำให้เกิดโรคตับอักเสบแบบเรื้อรังได้
อ๋อค่ะ
อันนี้ถ้าไม่ทราบหรือไม่ได้รับการรักษา
อ่า อ่า
ก็มีโอกาสเป็นตับแข็งได้
โอ้
อืม
แล้วพอเป็นตับแข็งปั๊บเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตับได้ค่ะ
ว้ายตายแล้วนี่ฟังแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ว้า เออ จะ พี่แม่ครับแล้วพี่แม่เป็นหรือเปล่าพี่แม่จับผมผมจะติดไหมอะครับคุณหมอ
ทำไม โอ๊ย
ถึงจะดูน่ากลัวนะคะแต่การติดโรคไวรัสตับอักเสบ A B C เนี่ยจะติดต่อกันไม่ได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดจะได้ลดความกังวลไปนะคะ
อ๋อ อ๋อ
พรุ่งนี้กลับมาทำความรู้จักกับไวรัสตับอักเสบ เอ บี ซี กันได้ใหม่ในรายการ Health Me Please
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆกับโรคไวรัสตับอักเสบที่คุณหมอจะมาให้ความรู้พวกเราครับ
ใช่ค่ะ วันนี้โรคไวรัสตับอักเสบที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
เอ ค่ะ
ค่ะ
ไวรัสตับอักเสบชนิด เอ เกิดจากการที่ตับติดเชื้อ โดยเชื้อนี้จะผ่านเข้าสู่ร่างกายทางปาก ไปสู่กระแสเลือด แล้วจึงเข้าสู่ตับในที่สุด เชื้อในตับจะปนเปื้อนในน้ำดีจากตับ แล้วเข้าสู่ลำไส้ และปนมาในอุจจาระ เมื่อคนได้รับเชื้อ ซึ่งปนเปื้อนในอาหารและน้ำดื่ม ก็จะทำให้มีการเพาะเชื้อติดต่อกันตามมาในที่สุดนั่นเองครับ
ไวรัสตับอักเสบ เอ นี่นะคะ มักจะเกิดจากการรับประทานอาหารที่ปรุงไม่สะอาด
อืม
นะคะ ปรุงไม่สุก
ค่ะ
นะคะ สกปรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารพวกอาหารทะเลเช่นหอยที่ลวกไม่สุก
ค่ะ เออ เออ
ก็จะทำให้มีโอกาสได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
เอ เข้าไปได้
เอาส่วนไวรัสตับอักเสบบีอะคะเห็นบอกว่าพบบ่อยแล้วก็มันก็น่ากลัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การติดต่อของไวรัสตับอักเสบ บี นี่จะแตกต่างจากไวรัสตับอักเสบ เอ นะคะ
ค่ะ
เอ่อ นั้นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ เอ่อ แพร่จากมารดาที่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี
อืม
นะคะ ไปให้ลูกที่อยู่ในครรภ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนคลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนื่องจากมีการป้องกันการรักษาในเด็กที่เกิดใหม่ มันปัญหาการติดต่อทางแม่จากลูกนี่จะน้อยลงนะคะ
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่เชื้อไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยมักจะพบในเลือดและสารคัดหลั่งนะคะ เพราะฉะนั้นการติดต่อที่สำคัญคือจากทางเพศสัมพันธ์
อ๋อ ค่ะ
นะคะ วันนี้เราก็เข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของการติดต่อจากทางเชื้อของไวรัสตับอักเสบ เอ และ บี นะคะต่อไปเราจะไปคุยกันในเรื่องของไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
ซี ค่ะ
อ๋อหยุดก่อนเลยค่ะคุณหมอไม่ใช่ว่าไม่อยากรู้นะคะแต่ว่าเวลาหมดค่ะคุณหมอคะพี่สรยุทธ์มาจ่ออีกแล้วค่ะเนี่ย
ไวรัสตับอักเสบชนิด ซี จะเป็นยังไงนั้น พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
ครับแล้ววันนี้คุณหมอก็จะมาพูดเรื่องไวรัสตับอักเสบชนิด ซี ครับ
สำหรับไวรัสตับอักเสบ ซี นะคะ การติดต่อของโรคเนี่ยของเชื้อก็จะคล้ายๆกับไวรัสตับอักเสบ บี
ค่ะ
คือติดต่อทางเลือดและสารคัดหลั่งนะคะ ที่แตกต่างจาก
อ๋อ
บี ก็คืออันเดียวคือการติดต่อจากแม่จะสู่ลูกเนี่ยจะเจอได้น้อยกว่า
อ๋อค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างนี้พอถ้าสมมติคนเขาเป็นแล้วอะค่ะอาการที่เขาจะต้องแบบแสดงออกมาค่ะมันมันน่ากลัวแค่ไหนอะคะ
ก็คงขึ้นกับว่าอาการนั้นเป็นแบบเฉียบพลัน
อืม
หรือเป็นแบบเรื้อรังนะคะ
อืม
อาการของไวรัสตับอักเสบแบบเฉียบพลันก็คือ ผู้ป่วยจะมีการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร จุกแน่นบริเวณชายโครงขวาจากการที่ตับโต ปัสสาวะมีสีเข้ม ตาเหลือง เมื่ออาการของโรคเต็มที่ก็จะค่อยๆดีขึ้นเข้าสู่ระยะฟักตัว และหายพร้อมกับมีภูมิต้านทาน ซึ่งแบบเฉียบพลันนี้ผู้ป่วยเป็นและหายเองได้ครับ ส่วนอาการของไวรัสตับอักเสบแบบเรื้อรัง ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้ป่วยที่เป็นไวรัสตับอักเสบชนิด บี และ ซี มานานกว่า หก เดือนโดยที่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการใดๆ ทั้งอ่อนเพลีย ตัวเหลือง เมื่อตรวจร่างกายก็เป็นปกติ การตรวจพบจึงทำได้โดยการดูค่าเอนไซม์ในตับ จึงทำให้ทราบถึงค่าความผิดปกติที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้ป่วยแบบเรื้อรังนี้ ท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นตับแข็ง หรือมะเร็งตับได้ในที่สุดนั่นเองครับ
คุณหมอครับ ถ้าเกิดว่าใครไปตรวจเนี่ยแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นนะครับ
เออเออเออ
จะใช้เวลานานหรือว่ายากไหมครับกว่าการรักษาจะหายครับ
เอออยากรู้ว่า
คงต้องกลับมาต่อกันในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคุณหมอจะมาบอกถึงการรักษาและข้อแนะนำเกี่ยวกับโรคไวรัสตับอักเสบกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
ใช่ครับคุณหมอครับเอ่อวิธีการรักษาไวรัสตับอักเสบเนี่ยสรุปแล้วมีวิธีไหนบ้างครับ
อืม
ค่ะ
อืม
การรักษาในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คงขึ้นกับว่าเป็นโรคตับอักเสบเฉียบพลัน หรือเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นโรคตับอักเสบเฉียบพลัน ก็ไม่มียารักษา เพียงแต่ต้องพักผ่อนให้เต็มที่
อื ม ค่ะ
และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนถ้าเกิดเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง การรักษาเนี่ยจะอยู่ในดุลพินิจและความดูแลของแพทย์นะคะ
อืม
การรักษาเนี่ยจะเป็นการรักษาด้วยยาต้านไวรัส
อ
จุดประสืงค์ก็คือไปลดจำนวนไวรัส
ม
และกระตุ้นให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น
อืม
เพื่อจะได้หายจากโรคค่ะ
อ๋อ
การรักษาก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างมาก
อืมอืม
นะคะ จึงจำเป็นต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ ไม่สามารถจะไปซื้อยารับประทานเองได้
อ๋อ
และสำหรับผู้ที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบทั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรัง คุณหมอก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากเพิ่มเติมอีกด้วยครับ หนึ่ง เพื่อให้ตับทำงานน้อยลง ต้องพักผ่อนอย่างจริงจังในระยะที่มีอาการ และไม่ควรออกกำลังกาย สอง รับประทานอาหารอ่อนๆ ย่อยง่าย ดูดซึมง่าย เช่น อาหารประเภทข้าว ของหวานเป็นต้น แม้จะเบื่ออาหารก็ควรกินนะครับ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไขมัน เพราะจะทำให้ท้องอืดได้ครับ สาม งดดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ สี่ หลีกเลี่ยงการซื้อยามารับประทานเอง เพราะจะเป็นอันตรายต่อตับได้ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบนะคะ ฟังคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ถูกต้องครับก็ต้องปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งนะครับแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยครับ
อืม
คุณหมอครับแล้วอย่างผมกับพี่แม่เนี่ยที่ไม่ได้เป็นไวรัสตับอักเสบเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอมีวิธีอะไรแนะนำที่ให้ผมกับพี่แม่อยู่ห่างไกลจากโรคนี้ไหมครับ
ถ้าอยากรู้ว่าเราจะป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบได้อย่างไร พรุ่งนี้มีคำตอบครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้คุณหมอก็จะมาปิดท้ายเรื่องของการป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบครับ
อืม
ในส่วนของการป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบนี่นะคะ ไม่ยากเลยตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง รับประทานอาหารที่สุกสะอาด ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร และหลังออกจากห้องน้ำด้วยครับ สอง ไม่ใช่ของส่วนตัวร่วมกับคนอื่น เช่น กรรไกรตัดเล็บ มีดโกน สาม ใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่สงสัยว่าเป็นไวรัสตับอักเสบชนิด บี ครับ สี่ ตรวจเลือดหาเชื้อไวรัสตับอักเสบก่อนที่จะมีการวางแผนการตั้งครรภ์ ห้า ควรตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำเพราะหากเรามีเชื้อโดยที่ไม่มีอาการ ก็จะได้ทำการรักษาได้ทันท่วงทีอีกด้วยล่ะครับ
โอ้คุณหมอครับวิธีการป้องกันเนี่ยง่ายมากเลยนะครับและตอนนี้นะครับแฟนๆที่รู้กันแล้วเนี่ยก็จะห่างไกลจากโรคไวรัสตับอักเสบได้ครับ
อืม จริงเนาะมีวิธีการดูแลตัวเองได้วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ใช่
คุณหมอพัศนีค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ สวัสดี
ขอบคุณครับคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
หมอครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็คุณหมอจะเป็นมีละครเรื่อง
อะไรอ่ะเธอกระซิบอะไรนินทาฉันหรือเปล่าซึ่งหน้าเลยนะ
ซึ่งหน้าผมไม่ได้นินทาพี่แม่
อะไรอ่ะเธอบอกอะไรคุยอะไรกันอ่ะ
อ๋อโฆษณาละคร the sixth sense ครับคุณหมอคืนนี้ครับผมเป็นพระเอกครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ดูด้วยนะ ตัวเองดูด้วย
ไม่จะดูณเดชน์
นะเออ
วันจันทร์หน้าอย่าลืมกลับมาติดตามรายการ Health Me Please กันได้ใหม่นะครับ